สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greeny Channel จะนำเสนอดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุน การงานการเงินโชคลาภความรักและสุขภาพ ซึ่ง ในเดือนนี้มีดาวย้ายทั้งหมด สามดวงด้วยกัน แต่ดาวศุกร์นั้นจะย้ายสองครั้งนะคะ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ในวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นจะมีดาวย้ายทั้งหมดสองดวงด้วยกัน ซึ่งดาวแรกนั้นที่ย้ายก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามจุดยี่สิบเจ็ด นาฬิกา ดาวศุกร์ของชาวลัคนาราศีมิถุนหมายถึงภพวินาศนะ และก็ภพของปุตตะ เข้าสู่ราศีสิงห์ก็คือภพสัจชะ แล้วก็อีกดาวหนึ่งก็คือดาวพุธเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกันเวลา สิบห้าจุดสามสาม นาฬิกาดาวพุธก็คือตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุน และอีกภพเรือนหนึ่งก็คือภพพันธุนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพุธและดาวศุกร์ได้เข้าสู่ราศีสิงห์ ทำให้ดาวพุธนั้นมีตำแหน่งสามตำแหน่งด้วยกันก็คือ ราชาโชค อุจจาวิราช และก็มหาจักรส่วนดาวศุกร์นั้นก็เข้าสู่ราศีสิงห์ได้เป็นคู่สมพลกับดาวอาทิตย์ซึ่งย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคู่ธาตุกับดาว พุธด้วย เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ก็เป็นการดีที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะก่อเกิดเรื่องของรายได้การงานการเงินที่เป็นเรื่องของความโชคดีหลากหลายช่องทางเลยนะคะ เพราะว่าคำว่าราชาโชคนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีๆนะคะราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะส่วนคำว่าอุจจาวิราชนั้นก็หมายถึงมีเสน่ห์นิยมผู้คนยกย่องพูดจาดีพูดจาไพเราะอ่อนหวานแล้วก็ได้เป็นคู่มิตรกันกับดาวศุกร์ก็ทำให้เป็นคู่ที่อ่อนหวานอ่อนโยนแล้วก็คนรักใคร่เอ็นดูนะคะส่วนคำว่ามหาจักรนั้นก็เป็นอะไรที่ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นเป็นสองเท่าจากการที่ทำงานแบบธรรมดาก็ต้องใช้ ความฉลาดเฉลียวความพลิกแพลงความชีวิตที่โลดโผนขึ้นเป็นการ ใช้กำลังมากขึ้นหรือความคิดที่ ฉลาดแหลมคมขึ้นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะคะส่วนคู่สมพลนั้นก็จะทำให้ มีการส่งเสริมให้เป็นความ รู้ความสามารถมีความชำนาญความเชี่ยวชาญ มีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นในช่วงของจังหวะนี้นะคะทำให้อาชีพการงานที่ทำอยู่เรามีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญเป็นพิเศษเกิดขึ้นเลยนะคะส่วนคู่มิตรนั้นก็จะทำให้เป็น ยั่งยืนอุดมสมบูรณ์นะคะเป็นปึกเป็นแผ่นไปเลยนะคะมีการพูดจาเจรจาอ่อนหวานมีความที่ ทำให้ผู้คนทั่วไปยกย่องนับถือแล้วก็รักใคร่เอ็นดูนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีมิถุนที่จะก่อเกิดซึ่งความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองแต่ต้องทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของวินาศนะนะคะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นภพวินาศนะและก็ปุตตะการที่เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะเข้าสู่ภพสัตว์ช้าการติดต่อสื่อสารหรือเพื่อนฝูงหรือพี่น้องนะคะต้องทำงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารในโลกของโซเชียลโลกของมีเดียหรือโลกของออนไลน์ในการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาตินะคะเพราะว่าวินาศนะนั้นหมายความถึงต่างดินต่างแดนต่างประเทศต่างชาติหรือจะเป็นเรื่องของการที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมของเสียเสียหายหายเอานำมารีโนเวทหรือมาซ่อมแซมใหม่หรือ ปิดบังซ่อนเร้นหรือเป็นการอยู่เบื้องหลังคอยเป็นที่ปรึกษาคอยสนับสนุนคอยแก้ปัญหาให้กับงานนะคะนั่นก็คือจะเป็นการถูกโฉลกกับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะนี้การติดต่อสื่อสารเป็นเลิศพูดจาไพเราะมีความน่า เชื่อถือน่ายกย่องของสังคมเป็นที่รู้จักของสังคมสังคมให้การยกย่องนะคะแล้วก็เป็นมหาจักรก็ต้อง ปล้ำตัวหน่อยนะคะหมายถึงว่าต้องพยายามหน่อยพยายามนิดนึงก็อาจจะได้มาซึ่งความเป็น ความเชี่ยวชาญความชำนาญงานในการงานเชี่ยวชาญเป็นพิเศษเลยก็จะทำให้ได้มาแบบง่ายๆเงินทองก็จะไหลมาเทมาช่วงจังหวะนี้นะคะ ทำให้ถูกโฉลกทำให้ถูกจังหวะแล้วก็มันก็จะมาเองนะคะเรื่องของเงินทองแต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงของจังหวะที่ ดาวศุกร์ซึ่งในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนั้นก็จะ สู่ราศีกันในภพพันธุในภพ ของบ้านเรือนทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างได้ตำแหน่งนิจนะคะซึ่งนิจนั้นก็หมายความว่าต่ำต้อยด้อยค่าไม่มีชื่อเสียงหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะคะก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระมัดระวังเรื่องของความเสียหายเสียชื่อเสียง เพราะว่ามันมีการอ่อนน้อยด้อยค่าลงนะคะเสียชื่อเสียงไร้อิทธิพลลง แล้วก็ทำให้ต้องระมัดระวังในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ช่วงของจังหวะในเดือนนี้นะคะเดือนกันยายนดาวการงานก็อาจจะมีการที่ ไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพการงานนั้นถอยหลังอยู่นะคะถอยจนถึงวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพราะฉะนั้นการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนก็อาจจะไม่กระเตื้องสักเท่าไหร่ถึงแม้จะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆแต่ก็มันไม่ราบรื่นเท่าที่ควร พัฒนาไปก็ไม่เดินหน้าสักเท่าไหร่นะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะให้พยายามให้ฉวยโอกาสจังหวะที่ดวงดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชราชาโชคแล้วก็หมาจักรก็ต้องพยายามขึ้นเป็นสองเท่าจากที่เคยทำแบบเดิมๆนะคะก็จะมาได้มาซึ่งชื่อเสียงกิตติยศแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะมีเงินทองไหลมาเทมาเองนะคะส่วนลาภผลนั้นโชคลาภนั้นนะคะ ดาวของราหูซึ่งเป็นภพสุภะเข้าสู่ราศีเมษในภพลาภะช่วงจังหวะนี้เล็งอยู่กับปุตตะการเสี่ยงโชคของชาวลัคนาราศีมิถุนก็ก่อเกิดซึ่งลาภผลก้อนใหญ่ก็ได้ด้วยเช่นกันก็โอกาสนี้ที่จะได้ซึ่งเงินทองก้อนใหญ่ลาภผลนะคะ และก็แต่ดาวอังคารก็เข้าสู่ภพของวินาศนะ ได้โชคได้ลาภมาแล้วก็รีบแปลเปลี่ยนเลยนะคะแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเสียเป็นทรัพย์สินสิ่งของสิ่งก่อสร้างที่ดินทรัพย์สินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนหรือทำบุญทำทานสะสมบุญบารมีบริจาคทานเลยทันทีทันใดเลยนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นทุกขลาภเสียเพราะฉะนั้นต้องอพอได้ลาภผลมาก็ทำบุญเลย ทำโดยการไถ่ชีวิตโคกระบือไถ่ชีวิตสัตว์หรือจะทำบุญแบบไหนก็ได้ที่ตัวเองมีความถนัดและก็ศรัทธาและก็เชื่อถือนะคะแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นก็ ก็แสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าดาวเสาร์นั้นซึ่งเป็นภพเรือนมรณะก็เดินถอยหลังอยู่นะคะเดินถอยหลังจนถึงวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเมื่อดาวพักหรือดาวถอยหลังนั้นก็ทำให้ดาวดวงนั้นมีกำลังที่อ่อนแรงลงเมื่อก่อนดาวเป็นเกษตรแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนของราศีมังกรนะคะเป็นเกษตรจนถึงประมาณมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่มันเดินถอยหลังอยู่พอเดินถอยหลังแต่ก็ถอยหลังไม่ไปพ้นในราศีมังกรนะคะยังอยู่ในราศีมังกรแต่ความเจ็บป่วยนั้นก็อาจจะลดน้อยถอยลงและก็อาจจะพบเจอ หมอที่ดีที่สามารถรักษาและก็หายได้ แล้วก็อาจจะหายจากอาการเจ็บป่วยได้ด้วยเช่นกันในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะที่ดาวเดินถอยหลังเดินถอยหลังจนถึงวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้านะคะแล้วก็จะเดินปกติอีกครั้งหนึ่งก็ช่วงจังหวะนั้นก็ค่อยระมัดระวังอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนั้นสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพุธเข้าสู่ภพของราศีสิงห์ก็ มีความสุขความเจริญความรุ่งเรืองมีการพูดจากันแบบอ่อนหวานนุ่มนวลพูดจากันแบบไพเราะหูนะคะก็ทำให้มีการรักใคร่มีความอ่อนโยนมีความเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะส่วนคนที่เป็นคนโสดนั้นนะคะช่วงจังหวะนี้คนที่ผิดหวังหรือคนที่ยังเพิ่งเลิกร้างเพิ่งเลิกรากับคนรักไปนะคะช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพปัตตนิคู่ครองคนรักเดินถอยหลังจนถึงประมาณวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้ หกสิบห้า คนโสดก็จะพบเจอคนรักที่ตามหากันจนเจอในชาตินี้นะคะ คนที่มาจากอดีตชาติตามหารักเก่าๆอยู่ จนมาเจอในช่วงปัจจุบันนี้ ในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลัง เป็นโอกาสดีที่จะพบเจอคนจากอดีตชาติ รักที่เคยตามหากัน ที่เคยสาบานที่เคยมีเรื่องของการ ผิดหวังกัน แล้วก็เลิกร้างเลิกรากันไป ก็จะมีการคิดถึงหรือยังรักกันอยู่ อยากจะกลับไปขอคืนดี ช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะ ก่อเกิดซึ่งความรักกับคนเก่าๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าสมัยไหนนะคะ สมัยอดีตชาติ สมัยชาตินี้ ชาติปัจจุบัน สมัยอดีต ที่ผ่านมาอีก สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีก็แล้วแต่นะคะ เป็นคนรักเก่าๆทั้งนั้นนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนกับคนรักหากันจนเจอนะคะ ขอให้มีความโชคดีมีความสุขกันทุกท่านสำหรับการดูดวงของแม่หมอนั้นเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรง หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้ด้วยเช่นกัน ต้องดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนประกอบด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิป หรือจะสแกน คิว อาร์ Code หรือเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็สวัสดีค่ะ